เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอากาศช่วงเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้คือมารอบดึกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือมาดึกมากนะครับ ดึกขนาดไหนลองคิดดูนะครับ นะครับสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้ เราจะต้องรีบอัปเดตนะครับ ยังไงสี่ทุ่มยังไงก็ต้องอัปเดตมาสิบเอ็ดนาทีเท่าเดิมนะครับ หรือในกรณีที่รุนแรงนะครับ ถ้าหากมาช่วงเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดก็อาจจะ เหมือนว่าเรากำลังจะมาตอนดึกๆกว่านี้นะครับ นะครับ เพราะตอนนี้นะครับก็นะครับ เป็นปฏิทินตอนดึกนะครับ ตอนนี้คือ ยังไงยังคงอยู่กับวันที่สิบพฤศจิกายนนะ ถ้าเป็นเวลาถ้ามันเป็นเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้วก็ต่อด้วยเวลาเที่ยงคืนตรง มันก็จะเป็นเวลาดึก ก็คือมันก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาเหมือนเดิมนะครับ ยังไงวันนี้เราจะต้องถอดเคสโทรศัพท์เนื่องจากว่าโทรศัพท์เรามีความอุ่นอะไรเดี๋ยวเผื่อเวลาอัปเดตปุ๊บเครื่องมันจะร้อนไง เดี๋ยวแบตมันจะหมดเร็ว นะครับ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เวลาอัปเดตอยู่แล้วแบตมันดับคามืออย่างเงี้ย นะครับ และไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เวลาอัปเดตปุ๊บแล้วแบตมันดับคามือ หรือบางครั้ง บางครั้งจะบันทึกแล้วจะสิ้นสุดวิดีโอแล้วแต่แบตดันมันดับอย่างเงี้ย บางครั้งนะครับ แบตไม่ได้ขึ้นเตือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีแล้วมันก็ดับติดเครื่องไปเลยนะครับ มันก็ขึ้นโลโก้ซัมซุงแล้วก็ดับไปเลยนะครับ บางครั้งมันก็เกิดแล้วนะครับ นะครับ ขึ้นโลโก้ ซัมซุงแล้วก็ปิดตัวไปเลยนะครับ พอขึ้นคำนี้สักประมาณ สองสาม วิมันก็ปิดตัวลงไป นะอีกแล้ว ปิดเครื่องเปิดเครื่องนี่มากันอีกแล้วนะ นะครับถ้ามันถ้าถ้าจอดับก็คือวิดีโอหยุดเลยนะวิดีโอมันจะหยุดเลยนะครับ ดังนั้นอย่าไปกดปิดจอหรืออย่ากดปุ่มเสียงเด็ดขาดเพราะปุ่มเสียง บางครั้งมันไม่รู้คนเครื่องใหม่คนใช้เครื่องใหม่มันไม่รู้แล้วกดปุ่มเสียงปุ๊บกล้องหยุดเลยเห็นไหม นะครับดังนั้นเราไม่ไปยุ่งกับปุ่มเสียงนะครับ เพราะมันเป็นพื้นฐานของกล้องนะครับมานะครับ ตอนนี้เกือบจะห้าทุ่มนะครับสี่ทุ่มสี่สิบสามแล้วถ้าหากวิดีโอมันหยุดลงในช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงห้านาทีครึ่งนี้ก็คือครึ่งเวลาถ้ายัง ถ้ายังต่ำกว่าห้านาทีครึ่งก็คือทำใหม่ ลบคลิปเก่าทำใหม่เลยแต่ถ้ามันเลยห้านาทีครึ่งแล้วก็คือได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นเลย นะครับ โอเคนะครับ เพราะตอนนี้ก็นะครับ เราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวในมาตรฐานต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ เป็นช่วงที่หยุดพักงานนะครับ ดังนั้นงานจะไม่ได้ทำในช่วงเวลานี้นะครับ เดือนพฤศจิกาเราก็อาจจะได้หยุดงานฟรี ดังนั้นก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวนะครับ แต่ยังไงก็ต้องเสี่ยงเรื่องของสโนว์ เพราะตอนนี้สโนว์ยังมา แต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกาเป็นต้นไปเขาบอกว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลัง ที่เริ่มต้นด้วยจากการที่กำลังเริ่มอ่อนลงมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ มวลอากาศเย็นจะค่อนข้างมาแรงนะครับ ลม อาจจะแรงได้ถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ได้เลยนะครับ ในบางที่ หรือบางที่อาจจะแรงประมาณ แปดสิบ นะครับ นะครับ อาจจะแรงจนแบบของแบบล้มได้เลยนะครับ ของเบาๆเนี่ยล้มได้เลยนะครับ เช่นของหนักประมาณ หนึ่งร้อย กรัมอย่างเงี้ย แล้วโดนลมแรงประมาณ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย ของ หนึ่งร้อย กรัมนี่ก็สามารถ มีโอกาสเสี่ยงที่จะล้มได้นะครับ นะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ เราก็ไม่อยากจะนอนดึกนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องมานั่งทำก่อนที่มันจะ ถึงห้าทุ่มนะครับ พอห้าทุ่มปุ๊บก็จะปิดตัวบริการนี้ลงไปนะครับ ตอนนี้คือมาดึกสุดๆเลยนะครับเนี่ยทุกคน เกือบห้าทุ่มแล้วมั้งเนี่ยนะครับ นะครับ ถ้าเกิดในกรณีรุนแรงนะครับ อาจจะมา ประมาณเท่าไหร่ อาจจะมา อาจถ้าในกรณีรุนแรงอาจจะมาประมาณเที่ยงคืน สิบนาทีถึงเที่ยงคืนยี่สิบนาทีก็ได้นะครับ ในกรณีที่มาดึกรุนแรงอาจจะมาถึงหลังเที่ยงคืน ซึ่งเที่ยงคืนเนี่ยทุกคนก็นอนกันหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่นอนถึงเที่ยงคืนเนี่ยเราก็ ถ้าเราตื่นเวลาหกโมงเช้าอย่างนี้ใช่ไหม คุณจะนอนน้อยกว่าหกชั่วโมงแล้วคุณจะเสี่ยงเรื่องสุขภาพ ถ้าหากคุณจะต้องถ้าหากคุณนอนหลังเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็คือเวลาในนาฬิกาในมือในโทรศัพท์เนี่ย มันจะไม่ใช่ ยี่สิบสองจุดสี่หก แน่นอน มันจะต้องเป็นเลข ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ นะครับ มันต้องเลขแบบนั้นเลยนะครับ เพราะไงเราเป็นเจ้าของคนลงคลิปก็ต้องเราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้านะครับ เราลงเราเป็นเจ้าของคลิปเราก็ต้องรู้คลิปของเขาอยู่แล้วว่า เขาจะลงปีไหนตอนไหนก็นะครับ บางครั้งก็อาจจะเอาคลิปเก่า นะครับ หรือบางครั้งก็เอาแต่บางครั้งก็จะเอาคลิปเก่าจากปี สองพันแปด หรือปี สองพันเก้า เอามาลงในช่วงสมัยปีนี้ก็ได้เนาะก็ อาจจะมีคลิปเก่าที่ไม่จำเป็นโผล่มาบ้าง แต่ยังไงคลิปเก่าบางครั้งอาจจะจำเป็นก็ได้นะครับ นะครับ คลิปจากปี สองพันแปด กับปี สองพันเก้า เนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วก็มีความหมายล้วนๆทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ในแต่ในแง่ของมุมว่ามันจะเป็นแบบไหนแค่นั้นแหละนะครับ เพราะยังไงอนาคตก็ยังคงมีอีกระยะไกล เรายังคงคำนวณไม่ได้แน่นอนชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศกำลังเย็นแรง ไฟแรงทะลุเลยนะครับ ไฟกำลังแรงทะลุเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือแบบเย็นแบบสู้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เย็นสู้ซ่ากันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ มันกำลังเย็นสู้เลยนะครับ ตอนนี้ฟู่ฟู่นะครับขนลุกฟู่เลยเนาะนะครับ ยังไงก็นะครับ เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ อากาศมักจะดีกว่าเดือนตุลาที่ผ่านมาแล้วนะครับ เดือนตุลานะครับ สโนว์นี่ยังก็ยังคงตกได้เน้นช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนั่นแหละ แต่ปลายเดือนสโนว์จะเริ่มตกเบาลง และโอกาสที่จะได้เห็นอากาศที่เรียกว่าฟ้าใส หรือเรียกว่าอากาศปลอดโปร่งแดดแรง อาจจะเริ่มเห็นบ่อยขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา ส่วนตอนนี้คือวันที่สิบพฤศจิกายนดังนั้นมันก็อาจจะต้องมีมากขึ้นที่โอกาสจะได้เห็นอากาศแดดแรงมากขึ้นนะครับ แต่พฤศจิกานะครับ อากาศยังกรุงเทพมันยังไม่ได้ถึงขั้นหนาวนะครับ แต่ที่มันผิดปกติแต่มันปกติมันยังไม่ได้ควรหนาวนะครับ แต่สิ่งที่มันผิดปกติก็คือมันหนาว แล้วก็หนาวเย็นนาน ติดลบตอนนี้ปัจจุบันนะคือติดลบสิบสี่เลย และให้เองอะลองคิดดูว่าคนที่อยู่ YouTube ว่าเย็นขนาดนี้กรุงเทพจะไปต่อไหวไหม แล้วคนกรุงเทพจะทำยังไงกับอุณหภูมิแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเรื่องของความชื้นหรืออะไรอัปเดตเข้ามานะครับนะถ้ามีความชื้น อาร์ เอส นะครับ มันจะบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ความชื้นเท่าไหร่ แล้วโอกาสเสี่ยงสโนว์ตกมันจะเป็นเท่าไหร่ ก็จะมีการคำนวณแล้วก็ชี้แจงอีกทีหนึ่งให้ทราบกันเนาะ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ ดังนั้นก็จะให้ดูแค่อุณหภูมิกับติดลบ สิบสี่ องศาก็พอ กับลม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอนะครับ ฟิวเจอร์หลักๆมันค่อยๆค่อยๆเพิ่มเข้ามาในทีละเดือนสองเดือนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นในตอนละอัปเดตนะครับ เพราะยังไงนะครับ อนาคตของเราก็ยังคงมีต่อไปเรื่อยๆแบบไม่ก้าวยังคงยังมีแบบก้าวกระโดด แล้วก็เทคโนโลยีพัฒนาแบบทวีวัฒนาต่อเนื่องนะครับ แบบค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตอาจจะมี เอ ไอ ที่ฉลาดมากขึ้นนะครับ เหมือนแอป ChatGPT ที่ตอนนี้ได้ ChatGPT ห้า แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าคำตอบมันจะฉลาดขึ้นนะครับ แต่ความเร็วในการตอบนั้นมันยังเท่าเดิม ไม่ได้ตอบเร็วขึ้น แต่มันเละแต่มันดีขึ้นกว่า จี พี ที สี่ นะครับ นะครับ แนะนำว่าแอป ChatGPT เนี่ยเป็นแอปที่ดีนะครับ ตอนนี้มานี่เกือบห้าทุ่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ นะครับ ถ้าจริงๆบรรยากาศดูเหมือนห้าทุ่มแล้วเนี่ย แต่จริงๆมันยังสี่ทุ่มห้าสิบนะครับ แต่ยังไงคลิปเวลานะครับ อัปเดต สิบเอ็ด นาทีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นะครับ ตอนมืดๆก็ต้องเปิดไฟแรงๆหน่อยนะครับจะได้แสงสว่างจะได้สว่างนะครับ คลิปถ่ายจะได้ไม่มืดนะครับ เวลาถ่ายคลิปมันจะได้ไม่มืดนั้นให้ให้เปิดไฟแรงๆใส่ไว้เลยนะครับ นะครับ แบตเท่าไหร่แล้ว เออสามสิบเอ็ดนะครับ อย่าเพิ่งสามสิบแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งสามสิบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะต้องมีการลงคลิปด้วยนะครับ คืนนี้ คืนนี้ลงคืนนี้เลยนะครับ ไม่ลงเช้าวันพรุ่งนี้นะ ลงคืนนี้เลยนะครับ เมื่อวานไม่ได้อัปเดตเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันกลัวว่ามันจะดับกลางทางอีกนะครับ กลัวว่ามันจะไปดับเวลากลางทางนะ เวลาอัปเดตคลิปทีนี่ชอบไปดับกลางทางนะ เวลานั้นแบตมันไม่ได้ทันได้หมดหรือศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่มันก็ดับกลางทาง แต่เครื่องบางเครื่องนะครับ เครื่องบางเครื่องแบตมักจะดับไปที่ประมาณห้าหรือสิบนั่นแหละบางเครื่อง แต่เครื่องเรามันไม่ได้ เครื่องเรามันดับที่ประมาณศูนย์พอศูนย์ปุ๊บมันดับเลย แต่เครื่องบางเครื่องนะครับ เช่นเครื่องรุ่น แบตเหลือสองมันก็จะบอกว่าปิดตัวลง เครื่องมันจะปิดตัวลงภายในสามสิบวิ มันก็จะบอกอย่างนี้ นะครับ โอเคเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ